ขีดสุดของความเร็วส่งท้ายปีกำลังจะเกิดขึ้นกับสนามแข่งขันเรือบังคับไฟฟ้า open ประจำปีต่อต้านยาเสพติดณสนามบ่อตกปลาต๊อกแต๊กจังหวัดสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม 2564 พบกับการแข่งขันเรือบังคับรุ่นที่ 1 3 เซลไม่จำกัดเรือ รุ่นที่ 2 6 เซลเล็กไม่จำกัดเรือ รุ่นที่ 3 6 เซลใหญ่ไม่จำกัดเรือ สมัครชื่อละ 100 บาท มีเงินรางวัลพร้อมถ้วยหลังหักค่าใช้จ่าย สนับสนุนการแข่งขันโดยนภันอาซีไม่เคยขัดจัดให้ตลอด ร่วมกับบอยทอยอาซีและอังเปาโดน .com หวานเจี๊ยบเจ้าของสนามบ่อตกปลาตอกแตก BPM Performance และนิกสติกเกอร์ซิ่ง พี่วีขูสอนยิงปืน คุณอิทธิกรกลับบุญมา ร้านสร้อยพระ งานนี้พลาดไม่ได้ djkai ไลฟ์สดสุดมัน แรงทุกรำแน่นอน แล้วเจอกัน 19 ธันวาคมนี้ที่สนามบ่อตกปลาตอกแต๊กกับการแข่งขันเรือบังคับวิทยุไฟฟ้า open ประจำปี